นี่นะคะตอนเช้านะคะนางก็จะนอนแบบนี้นะแล้วก็จะมีกล้องนะคะคือเวลาบีกินข้าวหรือว่าปรับมากินข้าวนะคะทุกคนกินข้าวเนาะนางจะตื่นสายช่วงนี้นางจะแบบว่ายังจะนอนอยู่นะนางก็จะนอนอยู่ตรงนี้นะคะแล้วเราก็จะดูผ่านกล้องเวลานางนางตื่นหรือว่านางแบบว่าพลิกตัวอะไรเงี้ยเราก็จะรู้จกักนี่วิชัยตัวนี้นะที่บ้าน เดี๋ยวเราจะลองคุยนะคะลองเรียกเพราะว่าตอนนี้เวลา9ก้าโมงแล้วนะคะนะางก็ควรที่จะตื่นแล้วก็มากินนมนะคะน,นี่เดี๋ยวบีก็จะกดตรงนี้นะจิกิจังโอ้ยโยจิกิจังโอ้ยโยจิกิจังปาป้ากำลังจะเรียกผ่านกล้องนะคะจิกิโอโยไดมัส อุ้มกยนี่นะคะทุกคนนางก็เห็นไหมนางกับตัวนางนางกับตัวนะคะนางจะรู้ในทุกๆวันนะคะจิกิจังโอ้ยยเห็นไหมนางตื่น,นะค่ะทุกคนเห็นไหมเอ๊เห็นไหมได้ยินเสียงไหมคะนางรู้ตัวแล้ว แล้วหลังจากนี้นะคะทุกคนเราก็จะเดินไปหานางนะคะในทุกๆวันของนางวันนี้พี่ๆมาด้วยนะเอี่ยวป๊ะป๋า,าก,ก็จะเปิดหน้าต่างนะคะ้ ชิกิจังโอฮายโอกซายมาสคิกิจังกูดมอร์นิ่งสวัสดีตอนเช้าค่ะลูกสวัสดีตอนเช้าค่ะสวัสดีตอนเช้าค่ะ,คะทุกทุกวันปะป๊าก็จะนวดให้นะคะคือปลุกให้นางตื่นนั่นแหละประเด็นอะ พี่สาวมาปลุกนะคะ้ย <tails> ช <for Rad io> ิค <yells for women> <GO ิกิตะอยออโกกิกโกกิกะ้ยายฮาาิคิจังโอ้ยยสวัสดีตอนเช้าค่ะ กาแฟสักแก้วไหมคอแฟ่คอฟนี่ม pues ั้ยวะนี่นะคะพี่พี่ก็จะมาป๊ะป๋าก็ยืนยิ้มจ้าหืมก้อกนะตื่นแล้วจ้าไปัะไรเยอดิกิตังเออเยอ おいよ <laughs> 気持ちいいでちが気持ちいいですかなが<と>気持ちいいねかたもね、うん。うんキキ ー <laughs> ちなみに。

<laughs> 今日はな、many <laughs> <え>、many people とら、嬉しいでよ。おめんちゃん、いしなちゃん、うしいなちゃん、うれしいでしょ、うれしいでしょ、うれしいでしょ、うしいでしょ、うれいうしいでうれししいいしいでししいでしいい ねねうかいいでいいいいいいでででね、ねねはは笑笑うう、うな、パパ、パパ笑う今日機機嫌嫌ががよも疲れだでしょ、突然泣き出すからな。 นึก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 นมกนึกนึกนึกนกลักนึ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 นึกนึก นางชอบหนหน้าหนียิ้มร้องโอเคชิคกี้พายช่กตันชิคกี้ตันดูคอมิลกส์ัดัก็สตางค์สตาโอคีายชกีตันอาคม่้ตันิกี้มันดอลุกกันดก็ตางคนางนม่าก็จพเตริยมนมตวนให้แล้วนชงก็จะกินดคอมีุกสัม

<laughs> チキまだ月もっとも、もっとこっちか、もっとこっちだなあ、これゆるいから平気だ、ここであ、そうそう、これ柔らかい,いはいちゃんとほら、あのあのまね、見えないから太 <laughs> いから <laughs> <laughs> チキンさんチキン

啊，啊，所以呢，你动什么气？いい哦、切了，全部用，全部切了，切了。啊，老 <laughs> 公 <laughs> <laughs> <laughs>、嫂<ー>、娘，懵。啊，打，打什么来？啊，哈哈哈。打断木，二周半ぐらいだね。はね<ー><れ><っ>。はい、出てと。はい、出てと。

現在、仙台市青仙台駅の様子をご覧いています。